เอาบรรยากาศข้างนอก ข้างนอก hotel มาฝากนะคะทุกคน
Wow.
สวนก็สวยมากค่ะ นี่ข้างนอกดู เอาบรรยากาศรอบๆข้างนอก โรงแรมมาฝากจ้ะ สวยงามเนาะจ้ะ โรงแรมเนาะเขามีหลายห้องค่ะ ทุกคน สวยงาม ก็จัดได้สวยงามมาก นี่ก็เป็นที่นั่งเล่นเนาะ <coughs> สวนใหญ่แล้วเขามีที่นั่งให้อาบแดดด้วย เนี่ย เดี๋ยวตอนสายๆก็จะมานั่งอาบแดดกันเต็ม สวยงาม บรรยากาศ ยามเช้าที่อังกฤษนะคะ ที่จังหวัดบอร์นมัธวันนี้อากาศดี เอาอากาศมาฝาก แต่ว่าอากาศมันก็เย็นๆนิดนึง วันนี้ก็จะไปดู airshow อีกตามเคยค่ะ คลิปสวยๆมาฝากนะจ้า มาดูนะคะทุกคนมุมนี้สวย มุมนี้สวย Hotel เขาใหญ่มาก 100กว่าห้อง
There's them Milos on the pretty loud, you know. You can have, you want to have a bit of sun, you can get them Milos to garden.
เริ่มแล้วค่ะ เขาเอาเครื่องบินมาบินโชว์เขาเรียกว่า airshow เครื่องบินนี้อยู่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะทุกคนที่จังหวัดบอร์นมัธที่ทะเลนะคะ
Right at the heart there, I said it's got a lot of power. Without the jet, it's got an 8.5 litre Lycoming 540 engine, six cylinders, equipped also with a massive smoke system as well. The normal gear's been removed, the engine mount modified, it's got titanium sprung gear legs and a new carbon cowling.
No.
You just get to the top. Yeah, he hates going in a straight line, this guy. Just loves to throw in a few extra flick rolls, tumbles, and using every bit of the